สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับช่องปอนมนนิตาค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำตัวเองโดยการ สามสิบ ข้อเท็จจริงไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าหนูไม่รู้จะแนะนำอะไรดี ก็เลยคลิปแรกเป็นอันนี้ไปก่อน อ่า ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อแรกค่ะ ปอนชื่อมนนิตา นามสกุลศรีหามูล ชื่อเล่นชื่อปอนค่ะ ตั้งแต่เกิดนะคะ ชื่อเล่นแต่ว่าชื่อจริงเพิ่งมาเปลี่ยน ข้อสอง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ เกิดวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เกิดวันเสาร์นะคะ ข้อสาม บ้านเกิดเป็นคนอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ แต่ว่ามาโตที่กทม ก็คือ ก็คือเหมือนคนกรุงเทพเลยอะค่ะ แต่ว่าไปต่างจังหวัดแค่เทศกาลปีใหม่หรือไม่ก็สงกรานต์เท่านั้นค่ะ ข้อสี่ ปอนส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักขอไม่บอกแล้วกันค่ะ อุบอิบไปก่อนนะคะ ข้อห้า เป็นคน อันนี้คือข้อเสียนะคะ ก็คือเป็นคนเอาแต่ใจทุกเรื่อง ไม่ได้ดั่งใจก็จะใส่อารมณ์ แต่ตอนนี้ก็คือพยายามปรับอยู่ค่ะ เดี๋ยวไม่มีใครคบ ข้อหกนะคะ สเปคก็คือผู้ชายตัวเล็กๆ หน้าหวานๆ แต่ว่าไม่ต้องตัวเล็กมากก็ได้ค่ะ แต่ว่าหน้าหวานๆ ก็คือชอบผู้ชายไม่มีหนวด ไม่มีขนขา แค่นี้ค่ะ ขอแค่นี้พอ ไม่มีหนวด ไม่มีขนขา หน้าหวานๆก็ดีนะคะ อันนี้คือแพ้มาก เห็นก็คือแพ้ชอบ ข้อเจ็ด ความสามารถพิเศษนะคะ ก็คือไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลย เพราะว่า แต่ว่าเป็นคนชอบ ชอบเรียนรู้นะคะ เรียนรู้ไว แล้วก็หัวไว เรียนรู้ง่าย อะไรประมาณนี้ค่ะ ข้อแปดนะคะ ปอนเป็นลูกคนที่สี่ของครอบครัว ปอนมีพี่ชายสอง พี่สาวหนึ่ง หนูเป็นคนที่สี่ค่ะ ข้อเก้านะคะ เป็นคนไม่ชอบแบบอากาศร้อนมากกับยกของหนักก็คือนี่เกลียดเลย ไม่ชอบยก ไม่ชอบยกของหนัก ไม่ชอบอากาศร้อน ก็คือเกลียดมาก ก็คือไม่เอาเลย <laughs> อันนี้แรงไปหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ชอบจริงๆอ่ะ ขอเลยเรื่องเนี้ย ทำอะไรก็ได้ ข้อสิบ เป็นคนชอบเที่ยวทะเลค่ะ เป็นคนชอบถ่ายรูป ถ่ายรูป ชอบถ่ายรูปมากค่ะ สงสารคนถ่ายเนาะ ข้อสิบเอ็ดค่ะ ปอนเรียนจบที่โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนนะคะ จบมหกสายคณิตอังกฤษค่ะ ข้อสิบสอง ดาราผู้หญิงที่ชื่นชอบนะคะ ก็คือพี่วี วีโอเลตวอเทียนั่นเองค่ะ ชอบมาก ชอบแต่ไหนแต่ไรแล้ว ชอบตั้งแต่แบบเรียนม.ปลายแล้ว ผู้ชายนะคะ ดาราผู้ชายที่ชื่นชอบก็คือพี่หมากปริญค่ะ ชอบมาก อันนี้ก็คือชอบเพราะว่านางตรงสเปคเราอะไรประมาณนี้ค่ะ ข้อสิบสี่อาหารที่ชอบก็คือกินได้หมดค่ะ อาหารทุกอย่าง อาหารไทย อาหารอะไรก็แล้วแต่อาหารอีสานก็คือทานได้หมด แต่ก็คือไม่ชอบผักค่ะคุณพี่ค่ะ ก็คือไม่ชอบผักอย่างมาก แล้วก็ เป็นคนที่แบบไม่ทานเนื้อวัวด้วย เพราะว่าที่บ้านนะคะ นับถือเจ้าแม่กวนอิมก็คือแบบไม่ทานได้ก็คือเลี่ยงก็คือไม่ทานเลย ข้อต่อไป ข้อสิบห้าร้องเพลงนะคะ ก็คือร้องเพลงไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เลย ข้อสิบหกเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยจะเก็บอาการสักเท่าไหร่อะค่ะ เวลาแบบไม่ชอบอะไรหรือว่าอะไรเงี้ย สีหน้าก็จะออกก็คือ อันนี้เป็นนิสัยเสียนะคะ ก็คือนิสัยสันดานติดตัวเลย ก็คือแก้ไม่ค่อยหาย ก็จะพยายามอยู่ แต่ก็ทำไม่ได้สักทีนะคะ ข้อสิบเจ็ดก็คือเป็นคนชอบดูนางงามมากนะคะ ชอบมาก ชอบตั้งแต่แบบปี สองพันสิบห้า ค่ะ ปีพี่แนทอนิพรนะคะ จนปีปัจจุบันอะไรอย่างนี้ก็คือรู้หมดแบบประกวดที่ไหนปีไหนประกวดอยู่ไหนใครประกวดประเทศอะไรมาประกวดชื่ออะไรก็คือเป็นแฟนคลับมาก ข้อต่อไปก็คือข้อ สิบแปดค่ะ เป็นคนรักเพื่อนนะคะ ชอบออกตัวให้เพื่อนก่อน ก็คือถ้ามีปัญหาอะไรก็จะออกตัวแทนก่อนตลอด ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ข้อสิบเก้าค่ะ อันนี้ก็คือเป็นคนมีเพื่อนน้อยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนไม่คบหรือเราไม่คบเพื่อนนะคะ ข้อต่อไป ข้อยี่ ข้อยี่สิบ เป็นคนชอบ อืม เป็นคนมีความฝันค่ะ ฝันทุกคืนค่ะ ไม่มีคืนไหนไม่ฝัน หลับกลางวันเหนื่อยมาก็ฝัน ฝันตลอด ไม่รู้ทำไม ฝันทุกคืน ข้อยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นคนต้องแบบ ผมสวยตลอด ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน นะคะ ข้อยี่สิบสอง เพื่อนสนิทชื่อตั๊กค่ะ ชื่อคนนี้ คนนี้ค่ะ คนนี้ค่ะ สามารถคุยได้ทุกเรื่องนะคะ เป็นเพื่อนที่ ดีมากคนคนหนึ่งที่จะแบบรักษาเอาไว้ค่ะ ข้อยี่สิบสาม เป็นคนชอบดูหนังแล้วอินกับหนังที่เราดูอะค่ะ เคย เคยแบบเคยดูไหมคะ แบบว่าเราดูหนังอะไรแล้วเราชอบนึกว่าตัวเราเองอะเป็นตัวละครนั้นแล้วก็อิน แล้วก็ไปเล่นกับเพื่อน แล้วแบบว่ามึงวันนี้กูชื่ออันนี้กูชื่ออันนู้นนะอะไรเงี้ย เหมือนในหนังที่เราดูอะไรเงี้ยค่ะ จนเพื่อนรำคาญ ต่อไปข้อยี่สิบสี่ อันนี้ก็คือไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะคะ ก็คือเป็นคนชอบแบบเจ้ากี้เจ้าการ ชอบจัดนู่นจัดนี่ ทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาในบ้านนะคะ จนแบบคนอื่นรำคาญอะเอ้ยเช็ดอะไรเนี่ยจัดแล้วจัดอีกอะไรอย่างเงี้ยก็คือเพื่อนรำคาญไปแล้วคนอื่นรำคาญไปแล้ว ข้อยี่สิบหกเอาใหม่ค่ะข้อยี่สิบห้าเป็นคนแบบ ขับรถไวค่ะหรือว่าตีนผีนั่นเองค่ะ ข้อเสียเลยก็คือขับรถไวมากอันนี้ก็คือเพื่อนด่าแล้วนะคะใบเคลมหกใบค่ะปีใหม่ล่าสุดนี้ก็เพิ่งชนเข้ามาเหมือนกันค่ะห้าคันติด เราคันที่ห้าไปเลยค่ะเนาะๆทะเบียนรถหวยออกเลยค่ะหนึ่งเก้านะคะ ข้อต่อไปนะคะเป็นคนไม่ชอบ เลี้ยงสัตว์เลยนะคะก็คือไม่ชอบมาก แบบหนูเป็นคนไม่ชอบเลี้ยงสัตว์นะคะใครชอบก็ขออภัยด้วยนะคะแต่ทางหนูไม่ชอบค่ะ ข้อต่อไปนะคะข้อยี่สิบเจ็ดเป็นคน ชอบซื้อเสื้อผ้าตามตลาดนัดกลางคืนนะคะไม่รู้เป็นอะไรชอบรู้สึกว่าเสื้อผ้ามันสวย ประมาณนั้นนะคะ ข้อยี่สิบแปดเป็นคนไม่ค่อยเที่ยวกลางคืนนะคะไม่ดื่มแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ ข้อยี่สิบเก้าเป็นคนชอบหน้าหนาวมากค่ะก็คือแบบ เวลาเราทาครีมอะเนาะหน้าหนาวก็คือแบบมันไม่เหนียวเหนอะหนะอะไรเงี้ยหน้าไม่ค่อยเยิ้มไม่ค่อยมันอะไรประมาณเนี้ยค่ะไม่ได้ชอบแบบว่าเพราะว่ามันหนาวอะไรเงี้ยหนาวเกินหนูก็แบบห่มผ้าห่ม ก็คืออยู่ไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่ชอบตรงที่เพราะว่าทาครีมก็คือ ไม่เหนียว ที่ดำนี่ก็เพราะไม่ชอบทาครีมนะคะแต่ว่า จะขาวขึ้นช่วงหน้าหนาวไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ข้อสุดท้ายนะคะก็คือไม่ค่อยอยากจะบอกเลยอ่ะก็คือมีแฟนแล้วค่ะ แฟนคบกันได้มาประมาณสี่ สี่ปีแล้วแหละ ก็คือแต่ว่า ผู้ชายทักมาคุยได้นะคะ ตอบตลอดค่ะ อ่าคลิปก็จบ มีแค่นี้นะคะสามสิบข้อเท็จจริงในตัวปอนทีเนี้ยทุกคนอ่ะอยากให้ปอนอ่ะทำคลิปไปในแนวไหนก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะอยากรู้เรื่องอะไรก็ถามได้เดี๋ยวจะมาตอบ ทุกอย่างจะต้องเป็นคอนเทนต์ค่ะได้ค่ะบ๊ายบาย